คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ไก่โอ๊กมาแล้วจ้า โอเคนะคะ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้ไก่โอ๊กก็มาพร้อมกับเกม Cocktail Night นะของค่าย pg นะเพื่อนๆ วันนี้พกทุนมา เก้าสิบเก้า บาท เดี๋ยวจะมาปั่นเกม Cocktail Night ทุน เก้าสิบเก้า ให้ดูนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันว่าทุน เก้าสิบเก้า บาทนี้ไก่โอ๊กจะรอดไม่รอดนะ เดี๋ยวไก่โอ๊กจะเริ่มต้นที่ bet ห้าบาทก่อนเลย เปิดไปสิบหมุน auto จ้า เอา กดไม่กี่ทีก็เข้าฟรีเกมนะ เด็กเอ็นจัดให้เดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าเข้าฟรีเกมเร็วอย่างนี้จะแตกหรือเปล่า กับเกม Cocktail Night ของเรา โอเค อู้ไหลเคต่อ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ถ้าดูคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไก่โอ๊กกันด้วยนะคะ อู้สุดแถวสุดแถวนะ ได้ไปเท่าไหร่ได้ไปเท่าไหร่ได้เงินรางวัลนี้กลับมาสองร้อยยี่สิบห้าบาทจ้า น่าจะรอดแล้วนะจากทุนเติมแรกมาเก้าสิบเก้าบาทตอนนี้บวกมาสามร้อยกว่าแล้วเพื่อนๆ กดไม่กี่ทีก็เข้าฟรีเกมนะ ไม่ได้เล่นนานนะเกม Cocktail Night สุดท้ายสุดท้ายและท้ายสุด จบไปเป็นที่เรียบร้อย เราจะไปกันด้วยความเร็วสูงนะเพื่อนๆ วันนี้เกโอ๊กจะปั่นหาฟรีเกมเอาเองนะ จะไม่ซื้อฟรีเกมนะ เพราะซื้อแล้วค่อนข้างจะเกลือนะเพื่อนๆ สู้ปั่นเองไม่ได้โอ้ อะไรกันครับเนี่ย ปั่นมาแป๊บเดียวนะเข้าฟรีเกมสองรอบแล้วเพื่อนๆ อุ้ยวาย triple วายอย่างนี้ คูณหกเข้าให้ โอเค สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะ อยากจะเล่นตามไก่โอ๊กนะ ก็กดเข้าไปได้เลยนะที่ใต้คลิปนะ คอมเมนต์ใต้คลิปไก่โอ๊กปักหมุดไว้ให้แล้วกดเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยนะจ๊ะ โอเคเคแถวแรกมาไหม ไม่มา สองหมุนสุดท้ายของเรา โอ้สุดแถวคูณสิบ โอ้เสียดายนะ ไม่มีสิบแถวสองนะ โอเค จบไปเป็นที่เรียบร้อย ได้เงินรางวัลรวมมาสองร้อยแปดสิบบาทกับอีกเจ็ดสิบห้าสตางค์จ้า อู้ไหลแจ็คต่อสิบแถวสุดแถวโอ้ยสิบแถวพูดผิดพูดถูกนะ โอเคสิบหมุนแรกของเราจบไปเป็นที่เรียบร้อยนะจากทุนเติมแรกมาเก้าสิบเก้าบาทตอนนี้บวกมาหกร้อยกว่านะเพื่อนๆเกลขออนุญาตปรับ bet เพิ่มเลยแล้วกัน ไป bet ยี่เลยดีกว่านะ โอเคเปิดไปอีกสิบหมุน auto นะจ๊ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะเริ่มต้นมาด้วยเอ้าเข้าฟรีเกม bet ยี่สิบบาทปรับ bet เพิ่มปุ๊บเข้าฟรีเกมปั๊บนะเดี๋ยวไปลุ้นกันว่าเข้าฟรี bet ยี่สิบบาทนี้จะแตกไปเท่าไหร่นะอู้วายคู่มาเร็วมากคูณสี่เข้าให้ มาวายคู่มาอีกแล้วเกือบสุดแถว อู้เสียดายนะเพื่อนมันไม่ไหลต่อนะ อู้ยแก้วแชมเปญ แก้วแชมเปญแก้วไวน์แก้วเหล้าแก้วอะไรก็ไม่รู้นะ โอเค ได้ไปเท่าไหร่ได้ไปเท่าไหร่จ้า เดี๋ยวขออนุญาตกดข้ามเลยแล้วกันนะคะ โอ้ยได้เงินรางวัลเมกามาเจ็ดร้อยหกสิบเก้าบาทเพื่อนๆตอนนี้เราเหลืออยู่ห้าหมุนฟรีนะเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะบวกไปอีกเท่าไหร่นะ คูณสิบเข้าให้ ไหลดีอย่างนี้บอกเลยเด็กเอ็นแจกนะวันนี้ ได้มีหกร้อยสามสิบสองบาท โอเค อุ้ยไหลต่อไหลแก้วอะไรก็ไม่รู้ต่อนะอู้ไหลเอต่อช็อตนี้ สวยงาม อู้เสียดายนะเมื่อกี้ไม่มีแจ็คแถวแรกนะ ได้ไปเท่าไหร่ได้ไปเท่าไหร่เกลขออนุญาตกดข้ามเลยแล้วกันนะคะ โอ้ได้เงินรางวัล super mega มา สองพันแปดร้อยห้าสิบหก บาทนะเพื่อนๆโอเควันนี้น่าจะได้ปิดคลิปเร็วนะ จบไปแล้วนะ กับสิบหมุนฟรีของเราได้เงินรางวัลรวมมา สี่พันหกร้อยสามสิบหก บาทโอ้ถือว่าโอเคเลยนะเยี่ยมจริงๆนะสำหรับ bet ยี่สิบบาทนะได้มาเกือบ ห้าพัน นะ โอเค สุดแถวสุดแถวและยังไหลเอต่อ โอ้ยเพื่อนๆจากทุนเติมแรกมาเก้าสิบเก้าบาทนะตอนตอนนี้บวกมาครึ่งหมื่นแล้วนะ ห้าพัน กว่านะเอาไงดีจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ไก่โอ๊คขออนุญาตปัดเศษทิ้งเล็กน้อยแล้วกันไก่โอ๊คว่าเราได้มาเยอะพอสมควรแล้วนะอุ้ยเคสุดแถวเพื่อนๆ อู้ไหวคู่มาอย่างนี้ไหวคู่มาอย่างนี้คูณสี่เข้าให้ โอเค ไหลดีรัวๆนะไหลดีเรื่อยๆเลยนะ โอ้ยช็อตนี้ คูณหก โอเค ได้เงินรางวัลก้อนโตมา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บาทกับอีกห้าสิบสตางค์ คูณสี่อีกแล้ว โอเค บวกหมื่นพอเลยนะเพื่อนๆโอเค สวย อู้เสียดายนะเมื่อกี้ไม่ไหลต่อนะ อีกแปดร้อยบาท ขออีกแปดร้อย นั่นสิล่ะ พอขออีกนิดนึงมันจะเป็นอย่างนี้ดูดคืนรัวๆนะหูไหวคู่มาอย่างนี้ โอเค เพื่อนๆสำเร็จแล้วได้ไปเท่าไหร่ได้มา หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทบวกหมื่นแล้วพอเพื่อนๆเราได้แล้วเราต้องรู้จักพอนะเดี๋ยวหมดตูดเหมือนไก่โอ๊กนะจากทุนเติมแรกมาเก้าสิบเก้าบาทตอนนี้ได้มาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามร้อย กับอีกสิบเก้าบาทถือว่าได้มาเยอะพอสมควรนะกับเกม Cocktail Night ของเราในวันนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะดูคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไก่โอ๊กด้วยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่กด subscribe ก็กดให้ด้วยนะจ๊ะเพื่อนๆคนไหนถ้าอยากจะเล่นตามไก่โอ๊กนะอย่าลืมนะไปดูที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะไก่โอ๊กปักหมุดไว้ให้แล้วกดเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไก่โอ๊กขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ